ชีววิทยาของปลา การระบุอวัยวะภายในของปลา และการแบ่งสัดส่วนของปลา สมาชิกในกลุ่ม นางสาวถาปณีพันทอง หกแปดหนึ่งศูนย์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  นายธนวัฒน์อนันต์เพริศ หกแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า นางสาวพัชริยาคำนึงสุข หกแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นางสาว Sasi Saetang หกแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามหก นายวรวิทย์นิ่มดวง หกแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามสี่ นายสุทธิพรกุมศิลป์ หกแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ การวัดความยาวและแบ่งส่วนสัดส่วนของปลา การผ่าเปิดช่องท้องและส่วนหัว การวัดความยาวของลำไส้ การชั่งน้ำหนักของลำไส้และกระเพาะอาหาร การส่องกล้องส่วนของปากและลิ้นของปลา การระบุอวัยวะภายในของปลา สรุปผลการเรียนชีววิทยาวันนี้ ความยาวลำตัว Total length ยี่สิบสามจุดสี่ เซนติเมตร Standard length สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร Hatch length เจ็ด เซนติเมตร Preanal length สิบสามจุดสี่ เซนติเมตร Length dorsal fin base สิบสามจุดห้า เซนติเมตร Length Predorsal length เจ็ด เซนติเมตร Anal fin base สามจุดห้า เซนติเมตร Pectoral fin length หกจุดห้า เซนติเมตร Pelvic fin length สี่ เซนติเมตร Pelvic fin base หนึ่ง เซนติเมตร Caudal fin length สี่จุดห้า เซนติเมตร Pectoral fin base สอง เซนติเมตร Body depth แปด เซนติเมตร มีเกล็ดแบบไซคลอยด์ครีบหลัง ยี่สิบเจ็ด ก้านครีบก้น สิบเอ็ด ก้านครีบอก หก ก้านครีบหู สิบสี่ ก้านครีบหาง สิบห้า ก้าน ส่วนประกอบของระบบทางเดินอาหาร หนึ่ง ปาก mouth มีตำแหน่งอยู่ที่ terminal mouth ซึ่งเป็นลักษณะปากของปลาที่กินอาหารบริเวณกลางน้ำ สอง ฟัน teeth มีลักษณะของฟันแบบ villiform โดยมีฟันซี่เล็กละเอียดเรียงเป็นแถบ สาม ลิ้น tongue สี่ ช่องคอ pharynx มีลักษณะเป็นช่องแคบสั้นเหมือนกรวยเพื่อส่งอาหารเข้าไปในหลอดคอ ห้า เหงือกซี่กรอง gill raker มีลักษณะแบบกินพืช herbivorous มีซี่กรองสั้นไม่ละเอียดไม่แข็งแรง หก หลอดคอ esophagus มีลักษณะเป็นหลอดหรือท่อแต่มีขนาดสั้นมากสังเกตได้เวลากระเพาะอาหารขยายตัว เจ็ด กระเพาะอาหาร stomach ส่วนต้นจะติดอยู่กับหลอดอาหาร แต่ส่วนปลายมีขนาดที่ใหญ่และมีกล้ามเนื้อหนากว่าส่วนต้นส่วนนี้มักเกิดการงอของกระเพาะอาหารปลานิลจึงมีกระเพาะแบบ J shape หรือ Kickertype แปด ลำไส้เล็ก small intestine เป็นอวัยวะที่ติดกับกระเพาะอาหารและเป็นอวัยวะที่มีความยาวมากที่สุดมีลักษณะเหยียดตรงหรือขดม้วนทับกันเป็นก้อนใหญ่ เก้า ลำไส้ใหญ่ large intestine เป็นอวัยวะที่ต่อจากลำไส้เล็กแยกส่วนโดยส่วนของลำไส้เล็กที่มีรอยคอดกิ่วมักจะถึงช่องทวาร ต่อมสมทบ หนึ่ง ตับ liver สอง ถุงน้ำดี gallbladder สาม ตับอ่อน pancreas สี่ ม้าม spleen ลำไส้มีความยาวขนาด แปดสิบหก เซนติเมตร ซึ่งมีความยาวกว่าลำตัวมากกว่า สามจุดหก เท่า ลำไส้มีน้ำหนักทั้งหมด หกสิบห้าจุดสามสี่แปดเจ็ด กระเพาะอาหารมีรูปทรงแบบ J-shape กระเพาะอาหารมีน้ำหนักทั้งหมด สี่สิบเก้าจุดหกสี่เก้าแปด